ไปแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็มาสะสมเวลาใหม่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเวลาลดเนาะ เวลาลด ก็ให้ทำงาน สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม็กซ์ สวัสดี AI สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ครับเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ สำหรับครีเอเตอร์รุ่นพี่ๆ นะครับเนาะ ได้เข้ามาเป็นกำลังใจ หวังจะได้รับข่าวดีเหมือนกันเนาะครับเนาะ หวังจะได้รับข่าวดีอย่างเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านเหมือนกันเนาะครับเนาะ เป็นไปแล้วเนาะครับเนาะ ไม่ได้ใช้แว่นไม่ผิดนะคะเนาะครับเนาะ คุณเคดาบอกไม่ผิดเนาะ เราเคยรู้จักแล้วก็เคยให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ก็ไม่ลืมเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ไม่ลืมกันเนาะครับเนาะ ก็ขอลาเนาะครับเนาะ จะขอลาเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ปิดบ้านเนาะครับเนาะ ปิดบ้าน ปิดการไลฟ์สดเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ จงมีแต่ความ กลับไปใหม่อีกเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้ไปรอรับหลานเนาะครับเนาะ อ๋อ ขอตัวนะครับเนาะ คุณพ่อเหลียง ขอบคุณครับผม ก็น้องนางทักทายกับน้องน้ำฝนบัวงามเนาะครับเนาะ ดีจ้า ส่งกำลังใจจ้านะ เพื่อนๆ จะได้เข้าไปทักทายไปพูดคุยเนาะครับเนาะ จะได้ไปย้อนหลังให้ ดวงจันทร์ จุลโชคเนาะครับเนาะ อ๋อ ถ้าผิด อ๋อ ถ้าผิดก็ลบเลยค่ะ อ๋อ ถ้าผิดก็ลบเลยเนาะน้องเนาะ ก็ส่วนมากก็ลงแล้วกับคุณอ่อนจันทร์นะครับเนาะ คุณอ่อนจันทร์ ดีแก้ว ยินดีจ้านะครับเนาะ ยินดีจ้า ทุกท่านเนาะครับเนาะ ก็ยังสู้ๆ ไปด้วยกันนะครับเนาะ ยังสู้ๆ ไปด้วยกัน ก็ยินดีต้อนรับและก็ขอบคุณนะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีเนาะครับเนาะ ก็ทำงานก็ให้อาชีพการงานนี่ราบรื่นเนาะครับเนาะ ให้หน้าที่การงานนี่ทุกท่านมีพลังสู้ไปด้วยกัน ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ให้ดูแลสุขภาพเพื่อนเนาะ ทดเวลา 4-5 นาทีนะครับเนาะ ก็จะได้พูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ นะครับเนาะ เพื่อให้เพื่อน คนไหนได้มีประสบการณ์อะไรก็บอกเล่าเนาะครับ ยังให้กำลังใจเพื่อนๆ อยู่เนาะครับเนาะ ก็ขอให้เวลาเดินทางด้วยดีเนาะครับเนาะ ให้เวลาเดินดีครับเนาะ ทักทายกับคุณทองพูน ก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ ชาวเฟซบุ๊ก ชาวครีเอเตอร์ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณเคดาไทยท็อปเนาะครับเนาะ คุณเคดาไทยท็อป ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ ยินดีต้อนรับน้องสายทอง คุณพี่พลอยคำเสียงทักทายกับน้องนางนะครับเนาะทักทายกับน้องนางก็ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ ให้คุณมาคุณ AI เขาได้เห็นว่าเรายังทำงานอยู่นะครับเนาะในช่องของเราก็ยังมีตัวตนอยู่นะครับเนาะก็ยังทำงานให้ ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อยินดีต้อนรับ <coughs> ก็มาส่องดวงตาแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่ายังไม่มาให้กำลังแรงใจกันเนาะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะครับเนาะก็ยินดี สมใจคุ้มตระกูลนี่น่าจะเป็นเวลาเช้าเหมือนกันเนาะครับเนาะใช่หรือเปล่าเนาะก็เคยไปให้กำลังใจเนิ่นนาน ก็ถึงเวลาหรือยังเนาะครับเนาะนี่อ๋อก็ ถึงเวลาแล้วเนาะครับเนาะเพื่อนๆก็จะขอเหมือนกันเนาะครับเนาะพร้อมกันกับน้องเจเจนะครับเนาะพร้อมกันกับน้องเจเจสำหรับน้องสายทองนี่เปิดบ้านยืนยันตัวตนเนาะครับเนาะ น้องน้ำฝนให้กำลังใจกันได้เนาะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ เดินสายเลาะนะครับเนาะเดินสายเลาะเพื่อให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะครับเนาะ คุณ สมศักดิ์ก็ทักทายกับคุณพี่พลอยคำเสนนะครับเนาะน้องเจเจก็ทักทายคุณพี่พลอย คุณพี่พลอยก็สวัสดีค่ะน้องสายทองนะครับเนาะสวัสดีครับ อ๋อเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณทองพูนนะครับเนาะยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อยินดีไว้หลายคลิปอ๋อ ไว้หลายคลิปเนาะครับเนาะแต่ไม่เจอของคุณเคดาเนาะครับเนาะสำหรับผม ก็ ทางเฟซบุ๊กก็ขอตัวไปต่อค่ะครับผมเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะครับเนาะเฮงเฮงปังปังก็ให้กำลังใจอยู่ด้วยครับเด้อคุณ สมศักดิ์ก็ทักทายกับคุณพี่พลอยคำเสนนะครับเนาะน้องเจเจก็ทักทายคุณพี่พลอย คุณพี่พลอยก็สวัสดีค่ะน้องสายทองนะครับเนาะสวัสดีครับแดงแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีเนาะครับเนาะก็ทำงานก็ให้ อาชีพการงานนี่ราบรื่นเนาะครับเนาะให้หน้าที่การงานนี่ค้าพันเลี้ยงน้องโค ด้วยนะคะอ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับไม่ได้เจอกัน ทางหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านยังไงก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนทุกท่านนะครับเนาะสำหรับดวงจันทร์จุลโชคนี่ก็ผ่านการตั้งค่าไปแล้วแต่ก็มาครับเนาะจบประถมจบแค่ป .6 เนาะครับเนาะสำหรับผมนี่จบ เรียนจบแค่ป .6 เนาะครับเนาะก็ไม่มี ดีใจนะครับเนาะดีใจที่เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังแรงใจนะครับเนาะมาเพิ่มพลังบวกให้นะครับเนาะมามีปฏิ ก็ให้สู้ๆกันทุกคนนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ให้สู้ๆกัน ยังน้อยเล่นท่านนะครับเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆอยู่นะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับเด้อ ระยะเวลาก็10 โมงกว่าเข้าไปแล้วนะครับเนาะก็น่าจะทานข้าวเช้าแล้วเนาะ ก็ ก็ถึงเวลาหรือยังเนาะครับเนาะนี่ อ๋อ ก็ถึงเวลาแล้วเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ก็จะขอ ก็ยังมาทำงานนะครับเนาะ ทำงานให้คุณมาคุณเอไอได้รับรู้อยู่เนาะครับเนาะ ว่าเรายังมีช่องและมีตัวตนอยู่เนาะครับเนาะ ในคอมเมนต์ก็มีกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ มีกำลังแรงใจก็เป็นกำลังแรงใจให้กันอยู่เนาะครับเนาะ คุณพี่วันวัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คนทุกท่านนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ ยินดีต้อนรับครับผม วันนี้ก็มาเปิดครับ เจอกันใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คุณสมศักดิ์ แล้วก็คุณบัวลำเนาะครับเนาะ ผ่านไปแวบๆ ก็ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ คุณบัวลำเนาะครับเนาะ น้องสายทองก็ดูหลังบ้านทุกวันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ สมใจ คุ้มตระกูลก็ทักทายก็น้องสายทองนะครับเนาะ หรือว่าน้องนางบุตรศิรินะครับเนาะ ทักทายค่ะเนาะครับเนาะ ต้อนรับเพื่อนๆ นะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านครับผม ห้องไลฟ์ของบุญเลิศบุญทาทองเนาะครับเนาะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ ยินดีต้อนรับ สำหรับชื่อภาษาอังกฤษเนาะครับ ทางหนึ่งเนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่าน ยังไงก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ สำหรับดวงจันทร์จุลโชคนี่ก็ผ่านการตั้งค่าไปแล้ว แต่ก็มายอดโบนัสดีๆ เนาะครับเนาะ สำหรับครีเอเตอร์เนาะ คนที่ยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็ขอให้ตั้งใจสู้เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ที่อยู่ไกลๆ จะอยู่ในต่างแดนหรือว่าอยู่ใน เพื่อนทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ยินดีต้อนรับ น้องน้ำฝนนี่ได้รับข่าวดีหรือยังเนาะน้องเนาะ ได้รับข่าวดีหรือยังเนาะ น้อยๆ เนาะครับเนาะ บ้านหลังน้อยๆ น้องอ่อนจันทร์นี่ก็ยังสะสมเวลาอยู่เนาะครับเนาะ ทักทายเนาะครับเนาะ ทักทายเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านครับผม วันอะไรนะ วรรณรัตน์หรืออะไรเนาะครับเนาะ ผมอ่านครบ 2 เดือนเนาะครับเนาะ ยังไม่ครบ 2 เดือน ก็ยังรออยู่นะครับเนาะ ยังรอการยืนยันจากทางเฟซบุ๊กอยู่ นี่ยังไม่ได้ถึงเหรียญเลยเนาะครับเนาะ ยังไม่ นี่ยังขึ้นเป็นเซนอยู่นะครับเนาะ ยังขึ้นเป็นเซนอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ครับ เจอกันใหม่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้กัน คุณอภิมุขนี่ทานข้าวหรือยังเนาะครับเนาะ คุณพ่อเลี้ยงนี่ทานข้าวหรือยังเนาะ ก็มาเลาะให้กำลังใจน้อง ก็เคยให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ห่างไกลกันเนาะครับเนาะ ก็ไม่เจอกัน เพิ่งจะมาเจอกันเนาะครับเนาะ คุณสมใจ คุ้มตระกูล การไปตอบหรือว่าไปทักทายเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ในห้องของเพื่อนๆ ก็ได้เข้าไปอยู่เนาะครับเนาะ ในคอมเมนต์โชค แล้วก็อ่อนจันทร์ อ่อนจันทร์สีแก้ว อ่อนจันทร์ดีแก้วนะครับเนาะ ก็ทัก ยินดีต้อนรับอยู่เด้อครับเด้อ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับครับผม เห็นสมัยก่อนนี่ก็ไม่ได้เข้มงวดสักเท่าไหร่เนาะครับเนาะ ไม่ได้เข้มงวดกวดขันเหมือนกับทุกวันนี้เนาะครับเนาะ ตามใจฉันเนาะครับเนาะ เมื่อก่อนก็คนไหนเป็นเหรียญสำหรับโบนัสเดือนนี้เนาะครับเนาะ แต่เดือนที่แล้วนี่ได้เหรียญกว่าๆ เดือนทั้งเดือนเนาะครับเนาะ ได้เหรียญกว่าๆ <laughs> แต่เดือนเนาะครับเนาะ ก็เกาะเกี่ยวแขนเพื่อนๆ ไม่ได้เนาะครับเนาะ เกาะเกี่ยวแขนเพื่อนๆ ไม่ได้ ก็ขึ้นมาเป็นสีเทาให้ค่ะเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ก็เป็นเพื่อนใหม่ น่าจะเป็นเพื่อน